วันนี้เขากะอยู่อูนะครับผมหลังจากหมู่บ้านเขามาจาก พูดละครับผม ทาง อุดรบ่ ไอ้กาฬสินธุ์ นะครับ แล้วก็นะครับมีงานด่วนเข้ามาเป็นฟอร์ดนะครับพี่น้อง ฟอร์ดหกพันหกพี่น้องเด้อหกพันสิบนะครับ อันนี้นะครับบ้านฝายขาดนะครับหรือบ้านใกล้ๆกันนะครับประมาณห้าโลนะครับผมตัวนี้ฟอร์ดหกพันหกนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นธรรมดาที่บ่เป็นอันนั้นนะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้ตัวดีดผาหนังกับมีนะครับเด้อเพิ่มเงินนะครับชุดละ สองพัน บาทนะครับสำหรับตัวดีดผา นะครับ เบอร์โทรนะครับ ตัวชื่อเสารีวิวเลยดิ โอ้ยเอียงวะ นอกหูดิ
พอพอสูตรบางอย่างไงเนาะ
เนี่ย ทอแตงวะ โอ้สุดยอด มันไฟขาดแล้วพี่น้องเด้อตัวนี้ เขาเจ้ากำลังมาเอา นะครับ สวยๆเลยนะครับ หวานนะครับขั้นแรกอยู่สมเด็จนะครับ ขั้นสองอยู่อำเภอสาสขันนะครับติดขม่วงแต่มันขึ้นสาสขันนะครับที่ผมไปติดนะครับ เป็นสี่สิบเจ็ดแรง เป็นชุดคีบนะครับ ครึ่งท่อนเป็นกับแนวยกมันนะครับเมื่อวานนี้ อันนี้เขากลับมาต่อที่อูแล้วเมื่ออื่นนะครับก็ที่ออกไปอำเภอท่าบ่อนะครับ หนองคายนะครับผม ท่าบ่อก็ติดผลละทางผลละครับอุดรนะครับ นะครับถ้าผู้ใดอยากได้คีบได้อยากได้ตักนะครับสอบถามมาได้เลยนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เที่ยวขึ้นของมื้อเช้านะครับตัวนี้ ไปท่าบ่อนะครับ เบิ่งพี่น้อง อ่าพี่น้องครับต้องไปเบิ่งกันอีกนะครับผม ในรอบต่อไปนะครับผม อยู่หนองคายกันเลยนะครับผม ก็หลายอย่างพี่น้องคีบตักยกนะครับกระบะปลูกพานคุดนะครับมีเบิดนะครับ
จะวางไว้หลัง